อย่าสิไล่เริ่มถิ่มพงพันธุ์พี่น้องเก่า อย่าสิละสาดเสื้อนี้ไปย่องผู้อื่นดี
มึงกล่องไหม
สวัสดีครับพี่น้องผู้ติดตามช่อง MK ชาแนล ครับสวัสดีพี่น้องเกษตรกร ผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายทุกท่านครับ
ลืมแล้ว
กับวันที่ 30
หัวไป
ตุลาคม 2565 ครับ กับบรรยากาศได้ดีครับพี่น้องคือเก่าคือเดิมครับมากับจ่าออกคือเก่าครับจ่าออกรายงานตัวครับ
ครับผม
สวัสดีครับปาด ควายคืองามกว่าคนเนาะมือนี่
ครับครับ
ควายงามเลยครับพุ่นมันได้ควายงามมา เดี๋ยวพาเบิ้งหนาเด้อพี่น้องใหญ่ๆหนาๆเนาะ
ครับผม
ดูกใหญ่ๆเด้อพี่น้องเด้อควายสาวเด้อครับเด้อ เนี่ยควายสาวจักเดือนเหรอจ่าออก
9 เดือนครับ
19 เดือนนะครับเด้อลูกตัวไหนก็
เพชรไม่เล่นครับ
เพชรลำพู
ครับผม
ลูกเพชรลำพูเด้อครับ หน้าเอิกปาดหน้าเอิกกว้างดีแท้ ข้ออ่องบ่เจ้าอ่องนี่
อ่องขาขาวนี่ครับ
ป้องขาขาว ข้ออ่องป้องขาขาวเด้อครับปากคาบแก้ว
แต้มแต้มแต้ม
ตาแต้มบ่ตา
นี่ครับ
เขาก็ออกอยากออกขั้นซ้อนนะครับเด้อใหญ่มากนี่เขาตกขั้นซ้อนนะครับใบหู คือจังฟ้อนล่ำสิเจ้าออก
ครับผม
ใบหูฟ้อนล่ำอีกเด้อครับเด้อนี่เอา พาเบิ่งรอบๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ถ่ายบักหน้าตัด
ครับผม
ถ่ายมะนาวตัดเด้อครับพุ่นใหญ่ๆหนาๆเนาะ
ครับผม
นมจักหัว
สองหัวครับ
นมมีสองหัวเด้อครับเด้อนมมีสี่หัวเด้อพี่น้องนี่ นมสี่หัวเด้อครับหางก็ดีเนาะจ้าออกเนาะ
ครับผม
ขา
สวัสดีครับ
ดี
ครับผม
ขาขาววะ
ขาวครับ
ขาขาวเด้อครับเด้อนี่
เอาละแต่ราคาได้ครับ
ตั้งราคาเท่าไหร่ครับบัดนี้
ขอบคุณครับ
65,000นะครับเด้อลูกเพชรลำพูเนาะ
ครับผม
สูงเท่าไหร่ก็ครับ
69ครับ
สูง69เลยครับสูง130บวกลบเนาะ
ครับผม
สูง130บวกลบเด้อพี่น้องเด้อราคา65,000นี่ต่อรองได้บ่
ได้ครับ
ต่อรองได้นะครับเด้อ นี่ครับ ผู้ใดอยากได้ ติดต่อมาเบอร์ใดครับ
0643231619ครับ
0643231619ครับ0643231619ครับจูงไปทางพุ่นกันนะครับบัดนี้ ดึงไปครับดึงให้เพิ่นเบิ่งกันนะย่างดีบ่ นี่ครับ นี่ครับสร้างเผือกอยู่ในป่าได้ครับเด้อนี่จ้าว่าเพิ่นไปเอามาตะแสครับนี่
ครับครับพ่อเจ้าครับ
ครับพ่อเฒ่าเด้อครับเด้อพ่อเฒ่าแบ่งให้เลี้ยงให้ขายเด้อครับเอา นี่ครับดากใหญ่ๆเด้อครับผุ่นป้าด กล้วยอนาคตดีเนาะจ้าออกเนาะ ใหญ่ๆหนาๆเด้อครับ เปิดไว้ในราคา 65,000ขันอยากมาเบิ่งตัวจริงเบิ่งอยู่บ้านหัวขวาเนาะ
ครับผม ครับผม
อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับเด้อ ใหญ่ๆนี่ครับ มันอยาก เห็นหมูไปอยากเข้าคอกแล้วนะครับนี่ครับ ลูกเพชรลำพู
เนี่ยครับ
กะโหลกกระไงตัวนี้เจ้าออก ยางหนาเนาะ
ง่ายดี ครับผม
นี่ตาแต้ม
แต้มแต้มแต้ม
ตานกเป็ดต้น
แม่นครับ
แม่นบ่ตานกเป็ดโตปลาคอบ่
ความภาษาเขียง
โตปลาคอข้อปลาเข็ง
ครับผม
โตปลาคอข้อปลาเข็งหนังหนาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้ไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ประจำคอกเด้อครับนี่อีกตัวหนึ่งนะครับซื้อว่ายังไงก็ กำไร
ครับผม
นางกำไรเด้อครับเด้อ นี่ครับ ลูกเพชรลำพูเนาะ มีใบมีหลอดบ่ลูกเพชรลำพู
บ่ครับ
บ่มีเนาะ ผู้เฒ่าเพิ่นว่าเอาใบหลอดไว้เนาะ เพิ่นเอา ถิ่มแล้วเด้อครับ โดนล่ะครับนี่ป้าดหูอยู่บ่
หัว
หูเด้อครับเอา ผู้ใดอยากได้ติดต่อมาเบอร์ใดก็จะออก
43231619ครับ
0643231619ครับ 0643231619กล้วยอยู่ บ้าน
คนสร้างครับ
หัวขว อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามเนาะ
ครับผม
นี่ครับเอา ฝากพี่ฝากน้องนะครับ ฝากพี่ฝากน้องนะครับก่อนสิปิดคลิปครับ
ฝากติดตามกดกระดิ่งหัวแจ้ครับ
ฝากติดตามกดกระดิ่งกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ทางช่อง MK ชาแนล เนี่ยนะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ ผมกับจ่าออก ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ